นี่ค่ะ ปุ๋ยหมักที่หมักไว้แต่ปีกายนี่นะคะทุกคน เราจะเอาไปใส่ ต้นสตรอเบอรี่นะคะ ใส่ปุ๋ยหมักค่ะทุกคน ใส่ปุ๋ยที่หมักไว้ตั้งแต่ปีกายนี่แหละค่ะ เบิ่งดูค่ะทุกคน หม่องนี้นะข่อยเอาเมล็ดฟักทองน่ะมาปลูกไว้เด้อค่ะนี่ มันสิเกิดให้ข่อยจั่งใด เบิ่งไก่ดู <laughs> โอ้ยเนาะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ พ้อกันอีกแล้วนะคะ กับข่อยมาดามบ้านนอก Life in Sweden ค่ะ มื้อนี้มาพ้อกันตอน 2 ทุ่มนะคะทุกคน มันฝรั่งข่อยข้างหนึ่งน่ะจะงาม ข้างหนึ่งจะยังบ่งามนะคะ สาเหตุก็เพราะว่าฝั่งที่มันยังบ่งามนี่ ข่อยเอามันฝรั่งที่ยังบ่ออกหน่อนะคะมาปลูก แล้วอันที่มันงามก่อนนี่ก็คือมันฝรั่งที่มันเป็นหน่อแล้วนะคะ มื้อนี้ข่อยก็มายกร่องมันฝรั่งนะคะทุกคน กะ 2-3 มื้อมานี่ฝนก็ยังบ่ตกดอกค่ะ แต่ว่าพ่อใหญ่ฝรั่งลาวว่าจะต่อสายยางนะคะ มื้อนี้เข้าไปในเมืองค่ะ แล้วก็แวะซื้อน็อต อิหยังแนวขัน แนวขันสายน้ำนะคะ บ่รู้ว่าเขาเอิ้นหยังนะคะ ซื้อผัดซื้อมาผิดนะคะทุกคน จะต้องเอาไปเปลี่ยนวันอังคารนะคะ เพราะว่าวันจันทร์น่ะก็เป็นวันหยุดของร้านค้าเขาบ่เปิดนะคะ มันเป็นวันแดง แล้วก็เลยสิไปเปลี่ยนมื้อวันอังคารนะคะทุกคน ช่วงนี้ก็แล้ง <laughs> ฝนบ่ตกนะคะ ปีนี้นะผักข่อยก็จะบ่ทันได้เกิดอยู่ค่ะทุกคน ข่อยเอาหมากแตง อิหยังก็หมากแตงน้ำผึ้งไหมค่ะ แล้วก็ฟักทองมาปลูก มาเอาเม็ดมันน่ะมาฝังไว้นะคะทุกคน ยังบ่ทันได้เกิดอยู่ค่ะ ดีๆ อยู่ แต่ว่าแรดิชข่อย เอ้ย บ่แม่นแรดิช ปีนี้ยังบ่ทันได้ปลูกแรดิชนะคะ อิหยังก็ ผักชีนะคะทุกคน ผักชีก็เป็นจุ่มๆ ขึ้นมาแล้วค่ะทุกคน แล้วก็แครอทนะคะ แครอทก็เกิดแล้ว เดี๋ยวข้อยสิโชว์ทุกคนเบิ่งนะคะ แครอทก็กำลังเกิดนะคะทุกคน แต่ก็ยังมีเมล็ดข้าวฟ่างนะคะ ที่ข่อยเอามาเกลี่ยไก่นะคะ แล้วที่นี่ข่อยไปเอาขี้ไก่มาโรย มันก็เลยเกิดนำนะคะทุกคน นี่แหละค่ะ ผักชีมันก็จะมาเกิดเป็นจุ่มอยู่นี่ หม่องนี้เป็นเบี้ยบักพริกน้อยนะคะ ที่ข้อยเอามาลงหว่าง 3-4 มื้อนะคะทุกคน ต้นน้อยๆ แต่อันที่ข้อยใส่กระป๋องนะ ข้อยยังบ่ทันได้ลงดินเลยค่ะ สองล็อกนี่ล่ะค่ะ ที่ข้อยปลูกแตงน้ำผึ้ง แล้วก็ปลูกฟักทองนะคะทุกคน ดีๆ อยู่บ่เกิด คันบ่เกิดอีหลีข้อยก็จะไปเอาถั่วลันเตานะคะ แล้วก็ถั่วฝักแดง คือจั่งข้อยปลูกปีกายนี่ล่ะค่ะ มาปลูกนี่ ปีนี้นะผักขึ้นช้าก็เพราะว่าปลูกช้านะคะทุกคน ปีที่แล้วปลูกตั้งแต่เดือนพฤษภานะคะ ก็เนื่องจากว่าข้อยเที่ยวไปเที่ยวมาแล้วบางมื้อก็เมื่อย ก็เลยบ่ได้เฮ็ดแปลงผักนะคะทุกคน แต่ก็สิไปซื้อแรดิชแล้วก็ถั่วลันเตาแล้วก็ถั่วฝักม่วงนะคะ มาปลูกคือจั่งปีกายนี่แหละค่ะ ปีที่แล้วข้อยตั้งใจว่าจะขยายปลูกสตรอเบอรี่ <laughs> บ่ได้เฮ็ดซ้ำนะคะทุกคน แต่ว่าปีหน้า <laughs> วางแผนไว้อีกก่อน <laughs> ปีหน้าค่ะ ถ้าทุกอย่างเป็นไปด้วยดีก็จะปลูกสตรอเบอรี่นี่แหละค่ะ เพราะว่าสตรอเบอรี่น่ะขายง่ายพร้อมนะคะทุกคน แล้วก็เพื่อนบ้านก็ถามอยู่นะคะว่า นานา ปีนี้เธอปลูกสตรอเบอรี่อีกบ่ ว่าซั่นค่ะ เพื่อนบ้านที่มีลูกสี่คนนั่นแหละค่ะ แกน่ะจะมาถามซื้อสตรอเบอรี่ข้อยแต่ปีที่แล้วนะคะ แต่ว่าข้อยบ่เอาเงินนำแกดอก แกก็เลยบอกข้อยว่า ปีหน้าเธอปลูกหลายๆ เด้อ เธอสิได้ขายแล้วฉันน่ะจะซื้อมาเฮ็ดแยม ว่าซั่นค่ะทุกคน ก็เลยบ่ได้ปลูกเพิ่มซ้ำค่ะ <laughs> มื้อนี้น่ะ อาการพ่อใหญ่ฝรั่งกะดีขึ้นนะคะ เมื่อวานนี้ลาวก็ปวดหลังแฮงนะคะทุกคน ตอนแรกก็นัดกับหลานสาวลาวนะคะ ว่าจะไปกินงานเลี้ยงที่เขาจัดงานเลี้ยงเรียนจบนะคะ แล้วทีนี้พอลาวปวดหลังหลาย ลาวก็เลยบ่ไปนะคะ ข้อยก็เลยบ่ได้ไปนำ มื้อนี้ลาวน่ะรู้สึกดีขึ้นนะคะ ข้อยก็เลยว่าคันซั้นเฮาไปในเมือง ไปซื้อของขวัญให้หลานสาว ข้อยเลยว่าจั่งซี้นะคะ ข้อยก็ได้เกิบคู่หนึ่งอีกแล้วค่ะทุกคน ข้อยเป็นคนน่ะใส่เกิบเปลืองนะคะ เพราะว่าเท้าข้อยตีนข้อยใหญ่นะคะ คันใส่แล้วมันรู้สึกเจ็บ รู้สึกปวดจั่งซี้ ข้อยก็จะเปลี่ยน แบบว่าคันเราใส่บ่สบายเราก็บ่อยาก ทนใส่นะคะทุกคน รองเท้าข้อยน่ะใส่เบอร์39นะคะ บางครั้งน่ะข้อยซื้อฮอดเบอร์40แล้วทีนี้มันก็หลวมเกินไปนะคะทุกคนใส่ไปใส่มาแล้วมันก็หลวมหลาย แต่ว่าเบอร์39น่ะใส่ไปใส่มามันก็พอดีนะคะ ข้อยเคยซื้อเบอร์38นะคะ เพราะว่าตอนอยู่เมืองไทยข้อยก็ใส่เบอร์38พอมาอยู่สวีเดนตีนข้อยใหญ่ขึ้นกว่าเก่านะคะ ก็เลยมาใส่เบอร์39แล้วทีนี้พอไปใส่เบอร์38ก็จะปวดนะคะ ก็ใส่บ่ดี <laughs> ก็มีเรื่องหนึ่งที่จะเว้าให้ทุกคนฟังนะคะ มี แม่ลูกอ่อนนะคะทุกคนคนหนึ่งแกน่ะมีลูกเล็กนะ3คนนะคะ แล้วแกก็ อยู่ใน ตัวอำเภอที่ข้อยเฮ็ดงานอยู่นะคะ แกก็มาซื้อของทุกมื้อทุกมื้อค่ะทุกคน ก็ข้อยก็รู้จักแกมานานแสนนานแล้วล่ะค่ะ ตั้งแต่ข้อย เฮ็ดงานอยู่นี่ข้อยก็เห็นแกแล้วนะคะ แกก็บ่ได้ทำงานนะคะ แฟนแกก็ติดคุกนะคะ แล้วทีนี้น่ะ แกก็มีลูก3คนแล้วเวลาที่แกมาซื้อของจั่งซี้ลูกก็ให้เอาของเล่นหรืออยากได้ช็อกโกแลตหรืออยากได้ของที่ แกบ่อยากซื้อให้นะคะ แล้วลูกก็ไห้นะคะทุกคนข้อยก็เห็นเด็กน้อยไห้บ่ได้ข้อยก็สงสารข้อยก็ซื้อของเล่น หรือซื้อขนมอันอื่นให้นะคะ หรือว่าจะเป็นไอศกรีม หรือว่าจะเป็นช็อกโกแลตที่เขาอยากนะคะ แล้วแม่เขาบ่ซื้อให้ ว่าอยากเอาใช้เงินให้มันเป็นประโยชน์ อยากซื้ออาหารกินจั่งซี้นะคะทุกคน แล้วข้อยก็จะซื้อให้แกประจำนะคะ ซื้อให้เด็กน้อยนะคะ ข้อยก็เฮ็ดจั่งซี้มา โดนนะคะทุกคน แล้วมื้อหนึ่งแกก็เลยมาขอเป็นเฟซ มาขอเป็นเพื่อนในเฟซข้อยนะคะข้อยก็รับเป็นเพื่อน เพราะว่าก็ถือว่ารู้จักกันนะคะ ถึงแม้ว่าจะบ่เคยคุยกันเป็นส่วนตัวแต่ว่าแกก็เป็นลูกค้าอยู่ร้านนะคะทุกคน ก็เป็นเพื่อนในเฟซมาโดนเติบนะคะ พอดีมื้อวันพุธนะคะทุกคน แกก็เลยส่งข้อความมาหาข้อย ว่า แฟนแกน่ะ แกเลิกกันกับแฟนว่าซั่นค่ะทุกคน แล้วแกก็กำลังได้งาน ส่วนเงินเดือนฉันจะออก คงจะอีกเดือน2เดือน เพราะว่าทำงานเดือนนี้แล้วเงินเดือนจะออกเดือนหน้าจั่งซี้นะคะ แกน่ะมี รายการที่จะต้องจ่าย แกบ่มีเงินว่าซั่นค่ะทุกคน แกก็เลย ขอความช่วยเหลือจากข้อย แกบ่ได้ถามว่ายืมเด้อค่ะ แกเลยว่า แกว่าขอความช่วยเหลือนะคะทุกคน แล้วข้อยก็เลยถามแกว่า เธอบ่มี แม่หรือเธอบ่มีผู้ปกครอง เธอบ่มีพ่อแม่หรือข้อยเลยว่าจั่งซี้น่ะค่ะ แกก็บ่ตอบไปนะคะ แกก็บ่ตอบคำถามข้อย ข้อยเลยว่า เธอน่ะได้เงินน่ะลูกสามคน แล้วก็เงินน่ะแม่ลูกอ่อนอีก ข่อยเลยว่าจั่งซี้ล่ะค่ะ แล้วเธอเอาเงินเหล่านั้นไปเฮ็ดหยัง ข่อยเลยว่าจั่งซี้ค่ะทุกคน แกก็บอกว่าแกก็ซื้อกินใช้จ่าย เพราะว่าตอนนี้นะฉันเลิกกันกับแฟนแล้ว แล้วทีนี้ภาระฉันจะต้องรับผิดชอบ แกเลยว่าจั่งซี้นะคะ ข่อยก็เลยว่า ฉันสามารถซื้ออาหารให้เธอได้เป็นบางครั้งบางคราวก็จริงอยู่ แต่ว่าฉันน่ะสิเอาเงินให้เธอน่ะไปใช้จ่ายอย่างอื่นบ่ได้ดอก ข่อยเลยว่าจั่งซี้นะคะ แล้วข่อยก็เลยเว้าให้เพื่อนที่ทำงานฟังนะคะ เพื่อนที่ทำงานก็เลยบอกว่า นาๆ เธออย่าเอาเงินให้เขาเด้อ คันเธอเอาเงินให้เขานี่ เขาน่ะบ่คืนให้เธอเด้ ว่าซั่น ข่อยก็เลยบอกว่าเขาบ่ได้ถามยืม เขาขอ ข่อยเลยว่าจั่งซี้ แล้วทีนี้เพื่อนที่ทำงานก็เลยบอกว่า แล้วเธอสิให้เขาขออยู่ติ ทั้งๆ ที่เธอน่ะบ่ได้สนิทกับเขา เธอบ่ได้รู้จักกับเขาเป็นการส่วนตัว แล้วเธอสิให้เขาอยู่ติ ว่าซั่นค่ะทุกคน แล้วทีนี้ข่อยก็เลยบอกว่า เงินฉันก็บ่หลายดอก ฉันก็ส่งไปทางบ้าน ฉันก็เหลือเอาไว้ใช้จ่ายถึงสิ้นเดือนซื่อๆ ข่อยเลยว่าจั่งซี้ ถ้าฉันให้เขานะ ฉันก็คงจะบ่มีเงินเติมน้ำมันไปบ้านอดีตสามีฉัน เลยว่าจั่งซี้นะคะ เพราะว่าเขาน่ะบอกว่าเขาต้องการความช่วยเหลือนะอยู่ 700 ข่อยเลยว่าจั่งซี้นะคะ แล้วตอนนี้นะเงินฉันน่ะก็เหลือ ฉันคำนวณเบิ่งแล้ว ส่วนเงินเดือนจะออกมันก็พอดี ข่อยว่าจั่งซี้นะคะ เขาก็เลยบอกข่อยว่า คันเธอให้ คันเธอซอยครั้งนี้ มันก็ต้องมีครั้งที่สอง เธอน่ะบ่ต้องให้เขา บ่ต้องซอยเขา เขามีเงินเดือนอยู่แล้ว เงินเดือนของลูกสามคน แล้วเงินเดือนที่เขาเป็นแม่ลูกอ่อนอีก คันเขาน่ะเดือดร้อน เขาต้องไปขอความช่วยเหลือจากพ่อจากแม่เขา เขามีพ่อมีแม่อยู่ ว่าซั่นค่ะทุกคน นั่นล่ะค่ะ แต่ว่าข่อยก็นอนบ่หลับเด้อค่ะบาดนี้ เพราะว่าถ้ามีคนมาขอความช่วยเหลือข่อย <laughs> ข่อยก็เลยเป็นคิดนำเขาน่ะค่ะ เพราะว่าเขามีลูกน้อยสามคนน่ะค่ะทุกคน แล้วข่อยก็เลยตัดสินใจบอกแกว่า ฉันซอยเหลือเธอบ่ได้ดอก แต่ว่าถ้าเธอน่ะอยากให้ฉันซื้ออาหารให้อาทิตย์ละเทื่อ ฉันสิซื้อให้ ข่อยเลยว่าจั่งซี้น่ะค่ะ แต่ว่าบ่เกิน 200 ข่อยว่าจั่งซี้น่ะค่ะทุกคน แต่สิให้เงินเธอน่ะ ฉันบ่ให้ดอก ข่อยเลยว่าจั่งซี้ เพราะว่าฉันน่ะก็บ่มีเงินเหลือที่จะใช้หลาย ฉันมีรายจ่ายเยอะแยะ ไหนจะค่าอพาร์ตเมนต์ ไหนจะค่าน้ำมัน และไหนจะค่าทุกสิ่งทุกอย่าง ข่อยเลยว่าจั่งซี้นะคะ แกก็เลยบอกว่า บ่เป็นหยัง ฉันสิไปขอความช่วยเหลือจากคนอื่น ว่าซั่นค่ะทุกคน แล้วหมู่ที่ทำงานก็เลยบอกว่า แกน่ะเฮ็ดแบบนี้มาหลายนะคะ แกเห็นว่าข่อยน่ะใจดีที่ซื้อของให้ลูกแกตลอดนะคะ แกก็เลยขอความช่วยเหลือจากข่อย ต่อไปข่อยคงจะบ่เฮ็ดอีกแล้วล่ะค่ะ <laughs> เพราะว่าเฮ็ดไปแล้วแกก็สิยามนะคะ ยามว่าข้อยน่ะซื้อของให้ลูกแกบ่อยนะคะ แกก็เลยกล้า ทั้งๆที่ข้อยกับแกบ่สนิทกันเด้อค่ะ ข้อยสงสารเด็กน้อยนะคะ เวลาที่มาร้านค้าจั่งซี้ก็อยากได้หยังซี้แม่ก็บ่ซื้อให้นะคะ แกก็บ่ซื้อของหลายเด้อค่ะ ก็ซื้ออาหารน้อยๆนะคะทุกคน พาลูกมาย่างเล่นซื่อๆนะคะ นั่นล่ะค่ะ ข้อยก็เลยตัดสินใจบ่ซอยแกนะคะทุกคน แต่ข้อยก็แค่บอกว่า ถ้าอยากให้ซื้อแนวกินให้ ข้อยสิซื้อให้อาทิตย์ละเทื่อ ข้อยเลยว่าจั่งซี้นะคะ ก็นี่ล่ะค่ะทุกคน ข้อยก็บ่คิดนะคะว่าคนสวีเดนก็เป็นแบบนี้ก็มีนะคะ แต่อยู่เมืองไทยน่ะ ก็คือมีแต่เพื่อนสนิทเท่านั้นล่ะค่ะที่กล้าขอความช่วยเหลือ ถ้าบ่สนิทกันจั่งซี้ก็บ่มีไผกล้าขอเงินนะคะทุกคน อันนี้นะแกเว้าทำนองที่ขอนะคะ บ่ได้เว้าทำนองที่ยืมนะคะ แกก็บอกแต่ว่าอีก 2 เดือนเงินแกค่อยสิออก หมายถึงว่าทำงานเดือนนี้ แต่ว่ามันจะไปออกสิ้นเดือนหน้าจั่งซี้นะคะ แล้วแกก็บ่มีเงินที่จะเอาไปจ่ายหนี้ตรงนั้นว่าซั่นนะคะทุกคน ค่ะ มื้อนี้ข้อยก็มาเล่าเรื่องนี่ให้ทุกคนฟังนะคะ ข้อยก็บ่รู้ว่าสิว่าจั่งใดนะคะ ก็เหลือโตนอยู่ แต่ว่าถ้าให้ครั้งนี้ ครั้งหน้าจะต้องกล้ามาขอความช่วยเหลืออีกนะคะ ข้อยก็เลยเชื่อเพื่อนร่วมงาน ก็เลยตัดปัญหาไป บ่ซอยแกนะคะทุกคน แต่ว่าก็บ่สำบายใจ <laughs> ก็คิดอยู่นะคะ แต่ว่าก็หวังว่าแกน่ะคง พ่อแม่แกน่ะคงจะช่วยเหลือแกน่ะค่ะ บรรยากาศดีดีค่ะทุกคน ตอนนี้น่ะ 2 ทุ่มแล้วนะคะ 2 ทุ่มกว่า ค่ะทุกคนคะ มื้อนี้ข้อยก็สิขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ เมื่อวานนี้ข้อยก็บ่ได้ลงคลิปนะคะ เพราะว่ายากหลายอย่างหลายแนวพร้อมนะคะ พอมาฮอดบ้านพ่อใหญ่ก็ต้องทำความสะอาดอันนั้นอันนี้นะคะทุกคน ข้อยบ่อยู่ 2 มื้อ 3 มื้อจั่งซี้นะ มันก็รกนะคะ เพราะว่าลาวก็บ่ทำความสะอาดนะคะ ก็ต้องมาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ ก็เมื่อยนะคะทุกคน ก็เลยบ่ได้ทำคลิปลง แต่ว่าก็คิดฮอด FC นะคะ <laughs> ค่ะ ก่อนสิจากกันขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ อย่าเจ็บอย่าจนนะคะ สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย